สวัสดีค่ะ วันนี้มดจะชวนมาทำคุ้กกี้รูปน้องหมา poodle ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ คุ้กกี้ตัวนี้เป็นคุ้กกี้หมูหยองน้ำพริกเผา ถ้าใครที่ชอบหมูหยองต้องไม่พลาดเลยนะคะ ส่วนตัวคุ้กกี้นี้นะ มันจะมีความกรอบร่วนละลายในปาก ทานเฉพาะตัวคุ้กกี้อย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ สำหรับสูตร กดดูคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราตีเนยให้กระจายตัวก่อน สำหรับเนยที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเนยจืดนะคะ เพราะเราจะเอาไปทานคู่กับหมูหยองและน้ำพริกเผา ถ้าเราใช้เนยเค็มเดี๋ยวคุ้กกี้ของเรามันจะมีรสชาติที่เค็มเกินไปค่ะ ตีแค่ให้พอกระจายตัวนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แป๊บเดียวแค่นั้นเองพอเนยของเรากระจายตัวดีแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ให้เราใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป จากนั้นก็ตีต่อจนเนยของเราขึ้นฟูเปลี่ยนเป็นสีขาวครีมค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเราตีเนยน้อยเกินไป คุ้กกี้ของเราก็จะเนื้อแน่นและแข็ง แต่ถ้าเราตีมากเกินไป คุ้กกี้ของเราก็จะแผ่และแบนไม่ได้รูปทรงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใช้เวลาตีให้พอดีนะตอนนี้เนยของเราก็ตีได้ที่แล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นสีขาวครีมแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตีต่อแค่ให้พอเข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะ ใช้พายางกวาดส่วนผสมให้มันเข้ากันอีกทีนึงนะคะจากนั้นนะคะ เราจะมาผสมแป้งอเนกประสงค์และแป้งข้าวโพดนะคะ ใช้ช้อนคนให้เข้ากันดีก่อน พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็นำไปเทใส่ส่วนผสมของเนยได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ตีต่อให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันดีนะคะ ในขั้นตอนนี้อย่าตีนานนะคะ ถ้าเราตีนานเกินไปเราจะได้คุ้กกี้ที่เนื้อเหนียวและแข็งนะคะ ตีประมาณ สามสิบ วินาทีกำลังดีเลยค่ะพอตีเสร็จแล้วก็ใช้พายางช่วยกวาดส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ มันจะช่วยให้แป้งคุ้กกี้ของเราเนื้อเนียนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แป้งคุ้กกี้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ลงในถุงบีบได้เลย ส่วนใครถ้าไม่มีถุงบีบนะคะ สามารถใช้เป็นถุงแกงร้อนได้ค่ะรวบถุงบีบขึ้นมาสังเกตปลายถุงบีบตรงนี้นะคะ ให้เราตัดปลายถุงบีบออกเล็กน้อยตามคลิปเลยค่ะตัดออกให้ได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาบีบตัวคุ้กกี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะบีบเป็นวงกลมก่อน จากนั้นก็เติมส่วนของหัวด้านบนเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ ต่อไปก็บีบส่วนของปาก ส่วนนี้เราจะบีบให้เขานูนหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เติมส่วนของหูด้านข้างทั้งสองข้างเลยค่ะ บีบตามคลิปไปได้เลยนะคะได้หน้าแล้วเราก็จะมาบีบส่วนที่ใช้ประกบด้านหลังกันค่ะ บีบเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันอีกทีจากมุมด้านบนกันนะคะ บีบจนครบทุกตัวแล้วนะคะ สังเกตดูว่ามันจะมียอดแหลมๆจากการบีบของเรา ให้เราเอานิ้วแตะๆปลายแหลมของคุ้กกี้นะคะ กดเบาๆให้เรียบเนียน เวลาอบเขาจะได้ไม่ไหม้ไปก่อนส่วนอื่นค่ะ นี่นะคะคือคุ้กกี้ที่เราบีบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว เราจะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้ไฟบนล่างเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วแต่เตาใครเตามันนะคะ ตอนนี้คุ้กกี้ของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้คุ้กกี้ที่มีสีเหลืองทองและกรอบแบบนี้นะคะ ใครที่อยากให้กรอบมากๆนะคะ สามารถอบไล่ความชื้นอีกรอบนึงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักคุ้กกี้ไว้บนตะแกรงให้เขาเย็นตัวลง ระหว่างนั้นเราจะมาเตรียมส่วนของน้ำพริกเผากันค่ะ ผสมนมข้นหวานกับน้ำพริกเผาแล้วคนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้น้ำพริกเผาหน้าตาแบบนี้นะคะ นำน้ำพริกเผานะคะมาทาที่ตัวคุ้กกี้เล็กน้อย เสร็จแล้วนะคะนำส่วนของหัวมาประกบเข้าด้วยกันค่ะ ประกบให้สองส่วนติดกันแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเทหมูหยองลงในชามผสม แล้วก็เอาคุ้กกี้วางลงไป จากนั้นก็ทาด้วยน้ำพริกเผาให้ทั่วเลยนะคะ จะใช้แปรงซิลิโคนปาดเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลย ทาจนทั่วเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเอาหมูหยองเนี่ยแปะลงไปบนตัวคุ้กกี้ให้ทั่วนะคะ ใช้มือกดๆหมูหยองให้ติดแน่นกับตัวคุ้กกี้ แล้วก็จัดทรงให้สวยงามเรียบร้อย เราก็จะเริ่มเห็นรูปร่างของน้อง poodle กันแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะมาทำส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ให้ทาน้ำพริกเผาลงบนหน้าคุ้กกี้ให้ทั่วเลยค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เวลาแปะหมูหยองลงไปเนี่ย เขาจะได้ติดแน่นๆ เสร็จแล้วก็แปะหมูหยองลงไปนะคะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แต่ส่วนด้านหน้านี้มันจะยากหน่อยนะ เราต้องตั้งใจจัดทรงให้สวยงามตามรูปหน้าของน้อง poodle เขานะคะ พยายามกดหมูหยองให้แน่นๆหน่อยตามความเว้าความนูนของ cookie ที่เราบีบไว้ แล้วเขาจะได้รูปทรงสวยงามตามที่เราต้องการนะคะ อ่า จัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เริ่มเห็นเป็นน้อง poodle แล้วใช่ไหมคะ ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายกัน ใช้ช็อกโกแลตละลายใส่ถุงบีบเล็กๆนะคะ แล้วก็นำไปวาดให้เป็นตาสองข้าง แล้วก็จมูกให้น้อง poodle แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคุ้กกี้น้องหมา poodle ของเรา น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้มดขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ